ในฐานะที่ผมเป็นนักเขียนบทความ พวกเขาก็ได้อนุญาตให้ผมไปท่องเที่ยวนอกตัวเมืองอยู่บ่อยๆ ส่วนหนึ่งของงานผมคือ เขียนบทความเกี่ยวกับเรื่องเล่าหรือตำนานของเมืองเล็กๆอะไรพวกนี้แหละ ถึงส่วนใหญ่มันจะไม่ใช่เรื่องจริง แต่มันก็สนุกอยู่นะ ก็สนุก จนกระทั่งผมไปเจอกับเมืองที่ชื่อซิลเวอร์วูด จากข้อมูลที่ผมไปศึกษามา มันเป็นที่ ที่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเลยตั้งแต่ยุค ห้าสิบ จนถึงทุกวันนี้ เป็นเศษซากที่เหลือของยุคในอดีต เมืองที่โดนคำสาปอันโหดร้าย ที่ตำนานมันบอกมานะ เมืองนี้ไม่มีใครสามารถตายได้ จำไว้ว่าในตอนนั้นมันยังไม่มี Google Map ผมจึงต้องขับรถไปตามข้อมูลที่ผมได้มา ผมคิดไว้อยู่แล้วแหละ ว่ามันต้องเป็นเรื่องเพ้อเจ้อแน่ๆแต่นั่นมันก็งานของผมแล้วนะ หาหลักฐานแล้วก็พิสูจน์ข้อมูล ผมเริ่มการเดินทางของผม หลังจากขับอยู่หลายชั่วโมง จุดหมายที่ผมไปถึงคือ ถนนดิน ที่ซ่อนอยู่อย่างลึกลับในป่าทึบ มันเป็นถนนที่ลุกลังมากๆและผมคงต้องใช้เวลาอีกสามชั่วโมงเพื่อจะออกจากป่าแห่งนี้และกลับเข้าตัวเมืองได้ มันมีป้ายไม้ตั้งอยู่ Silverwood ห้ามเข้า มันเขียนว่าอย่างนี้ พอผมลองมองไปไกลๆ ผมก็เห็นเหมือน เหมือนจะเป็นชุมชนฟาร์มเล็กๆข้างหน้า เป็นแค่เมืองเล็กๆมีสิ่งก่อสร้างแค่ไม่กี่อย่าง ที่ดูผุพังไปส่วนหนึ่งแล้วด้วย ขนาดรถกระบะยังสนิมขึ้นทั่วทั้งคันเลย แค่มองไปแวบแรกผมก็รู้เลย ว่ามันต้องเป็นเมืองร้างแน่ๆผมจอดรถไว้ข้างถนน เตรียมจะจดโน้ตว่ามันเป็นเรื่องเล่าปลอมๆและจู่ๆผมก็ได้ยินเสียงเรียก คุณมาที่นี่ทำไม เสียงที่อ่อนแอเรียกหาผม ผมหันไปตรงทิศทางของเสียง มันเป็นเสียงของชายสูงอายุ รูปร่างบอบบาง เขาถือไม้เท้า หัวล้าน ไม่มีฟันเลยสักซี่ คุณเป็นใคร เขาถาม ถึงจะรู้สึกอึดอัดนิดหน่อยนะ แต่ผมก็แนะนำตัว คุณมาที่นี่ทำไม ผมอธิบายไปว่าผมถูกนำทางมาโดยแหล่งข่าวจากคนรู้จัก และผมก็กำลังเขียนบทความพิสูจน์พวกเรื่องเล่าหรือพวกตำนานในเมืองแห่งนี้ เขาถอนหายใจ การไม่รู้นั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่ไหนๆคุณก็มาแล้ว ผมจะให้สิ่งที่คุณต้องการแล้วกัน ในตอนนั้น ผมก็เพิ่งสังเกตเห็นว่าขาเขาหัก เขาลากมันขณะที่ค่อยๆเดินกระเพกไปข้างหน้าที่แปลกที่สุดคือ ตามผิวหนังของเขา มันเต็มไปด้วยรอยขีดข่วน และทุกอันมันเป็นแผลสด นี่คุณคุณเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ ผมถามอย่างเป็นห่วง เขาไม่สนใจคำถามผมเลย เอาแต่กวักมือให้ผมตามไปอย่างเดียว คุณอยู่ที่นี่คนเดียวเหรอครับ ยังมีคนอื่นๆอีก บนพื้น ผมสังเกตเห็นสิ่งที่ตอนแรกผมคิดว่าคือซากศพนก ลำตัวมันถูกฉีกเปิดกว้าง จนทำให้เห็นไส้ข้างใน เหมือนมันจะโดนแมวกัดมา แต่ถึงอย่างนั้น มันก็ยังคงพยายามขยับไปขยับมา ถึงแม้จะมีบาดแผลที่อันตรายขนาดนั้น เอ่อ นกนั่นมัน เอ่อ ผมพยายามจะพูด ชายคนนั้นเหลือบมองดู มันยังไม่ตายหรอก ไม่มีอะไรที่นี่ถูกอนุญาตให้ตาย เขาพูด เขาพาผมเดินเข้าไปในบ้านเก่าๆ และทันทีที่ผมก้าวเท้าเข้าไปตรงประตูหน้า กลิ่นสาบที่เหมือนกลิ่นเนื้อเน่าๆ มันก็ตีเข้าจมูกผม ข้างในมันมีคนอยู่เยอะมาก นอนกระจัดกระจายกันไปทั่วห้อง ทุกคนล้วนแต่เต็มไปด้วยบาดแผลอันตราย บ้างก็แขนขาด บ้างก็กะโหลกแตกจนมองเห็นสมองข้างใน แต่ถึงอย่างนั้น พวกเขาก็ยังคงหายใจอยู่ ยังคงมีชีวิตไปกับบาดแผลถึงตายพวกนี้ นี่ตำนานมันเป็นเรื่องจริงเหรอ ถึงผมจะไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองก็เหอะ เราต้องโทรขอความช่วยเหลือเดี๋ยวนี้ ผมพูดขณะมองไปหาชายที่ในมือเหลือแต่กระดูก นั่นมีแต่จะทำให้ทุกอย่างแย่ลง ชายแก่พูด ผมถือโทรศัพท์ไว้ในมือแล้ว เตรียมจะโทรแจ้งตำรวจ แต่ในที่แบบนี้ มันไม่มีสัญญาณเลยสักขีด นั่งเถอะ มาคุยกัน สภาพยังคงช็อกอยู่ ผมหาคำพูดอะไรมาโต้เถียงไม่ได้เลย คุณมาที่นี่เพื่อมาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติของซิลเวอร์วูดสินะ และผมก็จะเป็นคนเล่าให้คุณฟังเอง เขาบอก ผมค่อยๆนั่งลง และมองดูบุคคลที่ทุกข์ทรมานอยู่รอบๆตัวผม ส่วนมาก พวกเขาจะบาดเจ็บเกินจนพูดไม่ได้ เอาแต่ร้องโหยหวนอยู่อย่างเดียว บาดแผลทุกอันดูสด เหมือนเวลายังไม่ผ่านไปเลยสักวัน ตั้งแต่พวกเขาได้รับมันมา เนื่องจากเมืองของเรา ถูกก่อตั้งมาในปี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เราจึงเป็นชุมชนชาวนามาโดยตลอด เมืองเล็กๆที่ไม่เคยมีนักท่องเที่ยว พวกเราส่วนใหญ่เกิดและโตกันที่นี่ เพราะอย่างนั้น ตอนที่มีนักท่องเที่ยวมา มันจึงเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องที่ต้องฉลอง ชายแก่หยุดสักพัก และเหลือบมองไปที่ขาของตัวเอง มันหักเละเทะไปหมด แต่แล้ว ในปี หนึ่งเก้าห้าหก มีชายคนหนึ่งมาท่องเที่ยวที่ซิลเวอร์วูด เขาแต่งตัวหรูหรา ขับรถแพง ต่างจากพวกเราโดยสิ้นเชิง เขาไม่ได้มาที่นี่เพราะมีธุระ หรือเพราะมาเยี่ยมญาติ สิ่งเดียวที่เขาต้องการคือ การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับพวกเราเป็นเวลาหนึ่งปี หลังจากสิ้นสุดการเยี่ยมเยือนของเขา เขาสัญญาว่าจะให้ของขวัญที่สุดยอดที่สุดจนไม่มีวันลืมกับพวกเรา ขณะที่เขากำลังพูดจบประโยค ผมก็ได้ยินเสียงกรีดร้องจางๆมาจากข้างนอก มันเป็นเสียงร้องที่แหบๆ บ่งบอกได้ถึงความทุกข์ทรมานอย่างชัดเจนเลย ชายคนนั้นเขาเป็นคนไม่ค่อยพูด เขามองดูเรา ขณะที่เราทำงานตามกิจวัตรประจำวันของเรา และยื่นมือให้ความช่วยเหลือตามความจำเป็น เขาสุภาพ เขาเรียบร้อย และคอยช่วยเหลือพวกเราตลอด ภายในไม่ถึงหนึ่งเดือน พวกเราก็ยอมรับเขาเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนแล้ว แต่ยังไงก็เถอะ เขาใส่ไอ้ชุดสูทนั่นอยู่ตลอดเวลา และไม่เคยมีปฏิกิริยาต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเขาเลย ไม่ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม เขาก็ยังคงใจเย็น และดูสะอาดอยู่ตลอด เสียงกรีดร้องมันดังขึ้นมามาก และท่ามกลางเสียงพวกนี้ ผมก็ได้ยินเสียงอ้อนวอนขอความเมตตา หลังจากนั้น พอเวลาหนึ่งปีในซิลเวอร์วูดของเขาได้สิ้นสุดลง เขาก็ถามคำถามง่ายๆกับพวกเรา ถามว่าอะไรเหรอ ผมสงสัย อยากจะเป็นอมตะไหม เขาหยุด แล้วก็ถอนหายใจ เสียงกรีดร้องจากพื้นหลัง มันก็คงยังดังอยู่ตลอด เหมือนกับว่าพวกเขารู้ว่าผมอยู่ที่นี่ ในตอนนั้น พวกเราได้หัวเราะให้กับข้อเสนอนั้น ความตายมันไม่ใช่ศัตรู แต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีเช่นกัน หลังจากถกเถียงกันอยู่สักพัก ทุกอย่างมันก็ลงเอยด้วยการโหวต ผลลัพธ์มันก็ชัดเจนแล้วนี่ ผมลุกขึ้น และเดินไปที่หน้าต่าง พยายามจะหาแหล่งที่มาของเสียงกรีดร้องพวกนี้ ผมก็อยากจะหนีนะ แต่บางอย่างข้างในใจผมมันห้ามไม่ให้ผมทำอย่างนั้น ลึกๆแล้ว ผมสงสารคนในซิลเวอร์วูดนะ และผมก็อยากจะช่วยพวกเขา งั้นคุณจะใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ไปตลอดเลยเหรอ เขาพยักหน้า ชายคนนั้น สัญญาว่าร่างกายของเราจะไม่เปลี่ยนไปตามอายุ เวลาที่ไม่ส่งผลต่อร่างกาย มันทำให้เราไม่หิวข้าว หิวน้ำ หรือง่วงนอนอีกต่อไป เราไม่สามารถถูกฆ่าโดยโรค หรือโดยบาดแผลใดๆได้เลย แต่ว่า ร่างกายของเราก็ไม่สามารถฟื้นฟูบาดแผลเองได้ ทุกบาดแผล ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ จะอยู่กับพวกเราไปจนสิ้นสุดกาลเวลา นั่นแหละคือคำสาปของเรา แล้วไอ้เสียงกรีดร้องนี่มันคืออะไรกัน ผมถาม เขาถอนหายใจ มันดังมาจากโรงเชือดข้างๆน่ะ นั่นคือที่ที่เราเก็บพวกอยากออกไว้ อยากออกเหรอ คุณหมายความว่ายังไง บางคนก็คิดว่าตัวเองสามารถยกเลิกคำสาปได้ โดยการทำให้หัวใจหรือสมองตัวเองหยุดทำงาน บางก็ใช้เครื่องจักรบี้หัวตัวเองให้เละ บางก็พยายามตัดร่างตัวเอง แต่สุดท้ายมันก็สูญเปล่า พวกเขาคิดผิด พวกเขาตายไม่ได้ ไม่มีใครถูกอนุญาตให้ตายทั้งนั้น นี่มันบ้าชัดๆ แล้วผมจะช่วยอะไรได้ไหม มันมีวิธีหยุดคำสาปหรือเปล่า ผมถาม และเขาก็หัวเราะ นี่มันไม่ใช่การหัวเราะอย่างมีความสุขนะ แต่มันเป็นเสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความชั่วร้าย <laughs> หยุดล่ะ เราไม่ได้ต้องการจะหยุดมันสักหน่อย เขาพูด เมื่อสิบปีก่อน ชายคนเดิมแวะกลับมาที่เมืองของเรา เขายังดูเหมือนเดิมไม่มีผิด และยังคงยิ้มกว้างตอนที่มาทักทายพวกเรา เขาเสนอความตายให้เรา การปลดปล่อยจากชีวิตอันทรมานอันนี้ แล้วทำไมคุณไม่รับไว้ล่ะ เขาหยุด รอยยิ้มหายไปจากใบหน้าของเขาโดยทันที เพราะเขาบอกเราว่า จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่มนุษย์ตายนะสิ และผมบอกเลยนะ มันเป็นอะไรที่แย่กว่าสิ่งที่เราเจออยู่ตอนนี้หลายเท่าเลยล่ะ สวัสดีครับ ผม DarkAct เองนะครับ ก็ขอบคุณที่ทนฟังเสียงผมมาจนจบได้นะครับ ถ้าชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับ แค่นี้แหละ บาย